MySQL การใช้งานฐานข้อมูล MySQL ผ่าน Command-line MySQL เป็นโปรแกรมฐานข้อมูลที่มีความสามารถสูง นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งการใช้งานในหน่วยงานขนาดเล็ก ไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ การใช้งาน MySQL ที่จะเห็นได้บ่อย คือการใช้งานร่วมกับ พี เอช พี ในการเก็บข้อมูล เพื่อให้ พี เอช พี เรียกไปใช้ในการประมวลผล โปรแกรม MySQL นั้น มีเครื่องมือในการจัดการอยู่หลายตัวด้วยกัน และอีกวิธีหนึ่ง ที่ผู้ดูแลระบบส่วนใหญ่นิยมใช้กันคือ การสั่งงาน MySQL ผ่านทาง Command-line ซึ่งเราจะสามารถจัดการฐานข้อมูล MySQL เบื้องต้นได้ โดยไม่ต้องรู้คำสั่ง เอส คิว แอล เลย ติดตั้ง MySQL พิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install mysql server เพื่อติดตั้ง ในขั้นตอนการติดตั้ง MySQL จะถามหารหัสผ่านของผู้ใช้ฐานข้อมูล MySQL โดย MySQL จะสร้างผู้ใช้ที่เป็น root โดยอัตโนมัติ ให้เราระบุรหัสผ่านของผู้ใช้ root ของฐานข้อมูล MySQL ตามต้องการ สร้างฐานข้อมูล พิมพ์คำสั่ง mysql admin ขีด u root ขีด p ขีด h localhost create ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการ จากนั้นให้ป้อนรหัสผ่านของ root การสร้างตารางในฐานข้อมูล พิมพ์คำสั่ง mysql ขีด u root ขีด p ขีด h localhost ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการเข้าใช้งาน เมื่อพิมพ์คำสั่งถูกต้อง โปรแกรมจะ drop MySQL prompt โดยจะมีหน้าตาตามตัวอย่าง เมื่อเข้ามาที่ MySQL prompt แล้ว ให้พิมพ์คำสั่งตามตัวอย่าง เพื่อสร้างตารางฐานข้อมูล เมื่อสร้างตารางฐานข้อมูลเสร็จแล้ว ให้พิมพ์ exit เพื่อออกจาก MySQL prompt ดูรายการฐานข้อมูล เราสามารถดูรายการฐานข้อมูลที่มีอยู่ได้ โดยพิมพ์คำสั่ง mysql show ขีด u root ขีด p ขีด h localhost MySQL จะแสดงรายการฐานข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่ออกมา ในกรณีที่เราต้องการดู Table ที่อยู่ในตารางฐานข้อมูล ให้พิมพ์คำสั่ง mysql show ขีด u root ขีด p ขีด h localhost ตามด้วยชื่อของฐานข้อมูลที่ต้องการดูตารางที่อยู่ภายใน เราจะพบกับตารางฐานข้อมูลที่เราได้สร้างไปเมื่อสักครู่ การส่งออกฐานข้อมูล เราสามารถส่งออกฐานข้อมูล หรือที่นิยมเรียกกันว่า export ได้ โดยพิมพ์คำสั่ง mysql dump ขีด u root ขีด p ขีด h localhost ตามด้วยชื่อของฐานข้อมูลที่ต้องการ export ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่า และชื่อไฟล์ที่ต้องการ เมื่อสั่งเสร็จแล้วให้ลอง ls ดู จะพบกับชื่อไฟล์ของฐานข้อมูลที่เราได้ export ออกมา การนำเข้าฐานข้อมูล ตามตัวอย่างจะทดลองสร้างฐานข้อมูลใหม่ เพื่อใช้ในการ Import ฐานข้อมูลเก่าเข้าไป โดยจะสร้างฐานข้อมูลเป็น MyDatabase สอง เมื่อสั่ง MySQL show ดู จะพบว่าตอนนี้เรามีฐานข้อมูลที่ชื่อว่า MyDatabase และ MyDatabase สอง อยู่ โดย MyDatabase จะมี Table ที่เราได้สร้างไว้อยู่แล้ว แต่ MyDatabase สอง จะเป็นฐานข้อมูลเปล่าที่เราได้สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่ Import ฐานข้อมูล พิมพ์คำสั่ง mysql ขีด u root ขีด p ขีด h localhost ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการจะ import ฐานข้อมูลเข้าไป โดยในตัวอย่างนี้จะเป็น myDatabase สอง ตามด้วยเครื่องหมายน้อยกว่า และชื่อไฟล์ฐานข้อมูลที่เราได้ export ออกมา เมื่อเสร็จแล้วให้ทดลองสั่ง MySQL show ตามด้วยฐานข้อมูล myDatabase สอง จะพบว่ามี table ที่เราได้ import เข้ามาแล้วปรากฏอยู่ ซึ่งหมายความว่าเราได้ทำการ import ฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลบฐานข้อมูล เราสามารถลบฐานข้อมูลได้ด้วยการพิมพ์คำสั่ง mysql admin ขีด u root ขีด p ขีด h localhost drop ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการลบ โปรแกรมจะถามเราอีกครั้งว่าเราต้องการยืนยันที่จะลบหรือไม่ หากต้องการลบให้พิมพ์ Y เพื่อยืนยัน การติดตั้งและใช้งานฐานข้อมูล MySQL ก็มีเพียงเท่านี้ ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ